กระบุรุษกักแน่เต็มอยู่
<laughs> เพิ่นเฮ็ดมาตรฐาน
ตาม ตามคุณภาพได้
แม่น
อ่าสัมผัสเบิ่งก็ได้
โดย
ก้อนละ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้อยเนาะ สบายดีกันช่วงเวลาห้าโมงแลงมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้กะพี่น้องเนาะบ่เสียงเข้ามาอยู่โรงงาน อ่ารอเสาอุปกรณ์ก่อสร้างพี่น้อยจะมาสั่งดินบล็อกจำนวนหกร้อยก้อน ไปต่อเติม อ่าสมทบอีกเนาะอยู่บ้านทึนซานของทางน้องอื่นนี่แหละพี่น้อย อ่าอยู่บ้านพักขะยาตอนนี้พี่น้องเนาะบ่เสียง โดย อ่ากะ ล่าสุดนี่ก็ดินบล็อกที่บุเซียงมอบให้กับพันห้าร้อยก้อนก็สิยังเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยพี่น้องเนาะอาจจะบ่พอ มามื้อนี้ก็จะสร้างเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีมีทางอาณาพี่จอยพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นได้สมทบเงินฝากเงินมาพี่น้องเนาะอ่าให้บุเซียงนี่สมทบซื้อ ดินบล็อก เพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยจำนวนหกร้อยก้อนเนาะแต่ว่าดินบล็อกนี่อ่าบ่เซียงถามแล้วในห้างนี่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเกือบทุกห้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ราคาก็เพิ่มขึ้น ตามเงินเฟ้อพี่น้องเอ้ย อ่าปูนตอนนี้ปูนแรงสอบละเจ็ดสิบพันกีบแต่ก่อนนี่ห้าสิบหกสิบห้า ปรับขึ้นได้เลยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้ขอ บ่เสียงต่อที่ใดกับบุรุษพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เข้าใจเพิ่นอยู่ทั้งค่าค่าแรงงานค่าลูกน้อง อ่าและค่าอุปกรณ์ค่าเฮ็ดค่าหยังมันก็ รู้สึกว่าค่อนข้างสูงนะพี่น้องเนาะ ก้อนละ สามพันห้าร้อย กีบ พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเสียงจะสั่งน้ำเพิ่นหกร้อย อาจสิตกอยู่เป็นเงินสองล้านหนึ่งแสนกีบประมาณ สี่พัน บาทเนาะพี่น้อย โดยฮะจังไดก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางอ่าพี่จอยอยู่ทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องเนาะที่ได้สมทบอ่าดินบล็อกต่อเติมบ้านนิซานของทางน้องอึ่งในครั้งนี้พี่น้องเนาะ โดยจังไดครับผู้เสียงพี่น้องในนามสะพานบุญก็ขอให้ทั้งพี่และภายในครอบครัว จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะอ่าพี่ทานมาให้ซ้ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุพี่น้อยเนาะไปวันนี้เพียงเนาะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเบื้องน้ำกันอยู่โรงงานพี่น้อยสดๆร้อนๆพี่น้อยก็สถานที่เนาะหม่องเฮ็ด อ่านี่แหละพี่น้อย มีกกม่วงกกเนาะ เสาดินบล็อกนี่แหละพี่น้อย ดินบล็อกนี่งามพี่น้อย แข็งอยู่แบบนี้พี่น้องเนาะ บุกถึงโรงงานเลยนี่พี่น้อยโอ้ สาธุ อ่าอันนี้จะเป็นเครื่องเหยียบได้นี่พี่น้อย อ๋อจ้ะเนาะเครื่องใหญ่ดีเด้อนี่ อ่าเพิ่นกำลังคนขึ้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิค่ำมืดกันพอดีเนาะ อ๋อจ้ะเนาะ กำลังไถนาเนาะ
สุดท้ายก็ผู้ท้ายก็ข้าวเรียกใช่ไหม
<laughs> กำลังไถนาพี่น้องเอ้ย
น้าก็อยู่ในบ้านซ้ายน้อยผู้
โอ้อยู่พุ่นบ่
เออก็จะข้าวว่า
โดย
แคนเซิลไม่สิได้เนี่ย
<laughs> อ่ารบกวนแน่เนาะ <laughs> เลย เนาะดินบล็อกกะก้อนงามนี่ล้อนี่ หน้าเท่าได้บ่าวนี่ฮะ
หน้าหน้าที่แปด
หน้าสิบแปดแข้งห้าบ่
แข้งหก
ได้แข้งหก อ่า
มันเป็นบล็อกหนาความหนักน้ำหนักของมันก้อนหนึ่งเจ็ดโล
ต่อก้อนเนาะ
ก้อนเดียว
ก้อนเดียวเจ็ดโลอ่าทุ
แม่
สุดแล้วสิเนาะ <laughs> อันนี้บ้านอย่างนะบ่เสียงลืมไป
นี่ นี่ฮะบอกว่า
บริเวณบ้านพักกะยาบ่
เออแต่แต่ตั้งเขาว่าเอาแต่ตั้งเดิมก็เป็นบ้านพ้น
อ๋อบ้านโพน
นี่ในป้ายยังยังอยู่ในป้าย
อ๋อ
แต่เขามือนี่เอ้า ระวังเด้อ
<laughs>
มือนี่เป็นบ้านเขารวมเป็นบ้านใหม่ รวมเป็นบ้านเดียว
อ๋อบ้านใหม่แล้ว
เออเป็นบ้านใหม่
อ๋อ เนอะเนอะ
รอยตีนนี่ระวังนะว่านกับเปียก
โอ้เนาะถือว่าเนี่ยอยู่หมองนี่มีเบิดเลยบ่นี่
ฮะ
พวกเสาพวกหยัง
มีเบิดเขาหน้าสิบห้าหน้าสิบสอง
มี
ท่อเห็ดของหของน้ำเรียกว่าเรียกว่าครบพวกเห็ดเพื่อนนี่นะ
อ๋อ เกี่ยวกับก่อสร้างขึ้นซานเนาะเป็นเฮเป็นทราย
แมนแมน แมน
ครบหมดเลย อ๋อ แต่ว่าเครื่องของทุกมื้อนี้ก็แพงเนาะ โหดอยู่ <laughs> ค่าหยิบโหดนี่อันนี้ต่อเนาะ บดลงนี่แหละปูนนี่ไหลขึ้นไปเทิงพุ่นนะนี่บ่ โอ้ ปานหงสีเข้าอันนี้เนาะ <laughs> ใหญ่เนาะนี่ อืมนะกำลังขนขึ้นอยู่พี่น้อง
นี่ไปลงอุมันลงสระเหรอ
โดยอันตรงข้ามกับวัดนะ วัดอยู่ซ้ายมือน่ะก็เรียกเข้าไปบ้านทัดสันประมาณอันน่ะ
บ่เคยเขาไปส่งอยู่อยู่นี่นะอาทิแม่นหลังนั่นเลย
โดย อืมมันมีอยู่หลังเดียวหรอกอยู่ในหันกำลังเริ่มสร้าง เดี๋ยวตามไปก็มาก็ได้ เลย อ่ะพี่น้องเนาะมาต่อกันบัดนี้ก็เรียบร้อยเนาะบัดนี้
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โธ่เต็มแน่น
ถ้าจะได้เขามายังว่า
อิงติ้งพี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่ เออไปเดินทางไปพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตามไปน้ำกันบัดนี้เนาะพุ่นแล้ว อืม ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิค่ำสิมืดพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเสียงก็จะนำอ่าทางเพิ่นไปพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเข้าไป อ่าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ้านน้องอึ้งเนาะ อ่าเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอ่าราคาเนาะเพิ่นก็เปิดบิลมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปเบิ่งไปนำกันพุ่นแหละอยู่ บ้านเฮือนซานของทางน้องอึ้งพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมาต่อกันอ่าฮอด สถานที่แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ อ้าโธ่ห้าโมงเลยพี่น้องเอ้ย อ่าดีแต่ว่าเพิ่นมานำกันสามคนเนาะ พอเชียงมาบ่ได้แจ้งบอกทางอันน่ะครอบครัวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ อืมพอดีทางอันน่ะบ่จันก็ มามอบอันน่ะ หลังคามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเชียงตามมานำหลังเนาะ เคลียร์ทางหมอกลงก่อนบัดนี้พี่น้อง <laughs> อ้าโธ่เนาะ โอ้ หลังคากับพี่น้อยทางวัดจันทร์มามอบเนาะยาวคู่ลวดอยู่พี่น้อย อ้าวโธ่โอ้เดี๋ยวนี่พี่น้อย ทางอันเจ้าของเพิ่นพี่น้อยหันก็ใส่เสื้อเนาะ
โดย สบายดีหนูเชียงโดย
<laughs> เลยมาแบบเซอร์ไพรส์ได้บ่ได้บอกได้
เอ้า ก็ดีใจแฮงนี่เลย
เลย
ไอ้รถยังเด้เข้ามาว่ะ
ขับมืดเลยยังมาอยู่ว่ะ
โดย โดย
อ่ามีแต่ว่าให้เพิ่นเอาลง
โดยในนี่รถเล็กก็ได้โดย
เอาลงนี่รถเนาะไม่ละลงนี่เลย อ่าลงใกล้ๆนี่แหละลงนี่เลยนี่
โดย
เออ
<laughs> คักอีหลีนี่ โดย
เอาแบบค่อยคำลงแรงรถได้นี่เนาะ
แม่น
อ๋อถือว่ามอบลายย่างมื้อนี่เนาะ
โอ้ โดย
หลังคาแล้วก็ไม่
มีหลายอย่าง
ไม่พาเชื้อรา
แม่น
อื
มาพร้อมกันบัดเดียวเลย
ม <laughs>
ถึงเอาบล็อกน้ำสีหน้าเสียง
คำก่อนได้นี่เนาะคำบอกคำมันจะว่ามีอีกบ่จัก
โดย ก็ขอบอกขอบใจทั้งบ่เสียงเด้อโดย ดีอกดีใจแห้ง โดยก็ขอบมุกขอบใจทางบ่าวเสียงลุงเฮิมบ่าวจันโดยก็เบิดทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเบิด ทางบ่ตอกบ่เตียงทีมงานเบิดสุขุสุคนเด้อโดย
อืมเลยอ่ะมีแต่ว่าจัดแจงเบิ่งน้ำเพิ่นนั่นแหละบัดนี้เนาะ
โดย
ใช่แต่ทางน้องๆเพิ่นไปใส่เบิดคือเงียบ
เพิ่นไปเลี้ยงแบะ
อืม
ซ้ำนี่แหละไปเลี้ยงแบะแล้วโดย
ดึงแบะแล้วเนาะ
แม่น
โอ้แม่นได้เนาะอย่างเงียบเลย
แม่นโดย
คำจังน้อยพอได้มาเนาะ
โดย
แข็งคักอยู่ล้อลิ้นบอกเพิ่นนี่
แม่น
อืม
ปูนหลาย
แม่น
แม่น
เน้นเพิ่นอัดเน้นคัก
แม่น โดย คัก คักอยู่ เพิ่งไปหาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นกินก่อนเด้อ
มีบ่
นี่อยู่คือว่า ยังอยู่นะ
อืมไปใช่พอมาเร่งให้เพิ่นเพิ่มพลัง
โดย โดย
พอจวด
แม่น
<laughs> โอ้ใครดอกมีตู้เชฟอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
เสพแดง นี่อยู่นะ ไม่ใช่เฮ้ย
นะถึงเติบอยู่ได้เนาะหกร้อยก้อนพู
เดี๋ยวหาให้เพิ่นก่อน โอ้ยยังอยู่
ยังอยู่เนาะอืมอ่ะจัดไป
แม่นพอดียังสามกวด พอดีเลย โดย
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยหลังคา แต่ว่าลืมข้าว จบไม่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวได้ขึ้นไม้พาชระ
เอาเอ็มร้อย
พาก็มาแล้วหลังคาก็มาแล้วเนาะหินบล็อกก็มาเพิ่ม
<laughs> โดย
มีแต่ว่าสร้างดำเนินการ
โดย
หกร้อยก้อนเด้อ
โดยอ้าโธ่
<laughs>
หลายอีหลี
หกร้อยก้อน อันตัวส่วนที่เดือนน่ะก็สิยังอยู่ประมาณสี่ร้อยเนาะ
หน่อย แม่น
ประมาณเดือนอยู่ประมาณพันหนึ่ง
ว่าพอดีเกือบพันหนึ่งพันหนึ่งเลยแหละ
เลย
โดย
อ่ะถือว่าเครื่องมาครบหมดแล้วบัดนี้มีแต่ว่าสร้างมาบัดนี้เนาะ
แม่น โดย โดย
อันนี้คือสร้างเพิ่นชะลออันน่ะอุปกรณ์
ถ้า ถ้าไม้สละแล้วก็สังกะสี
นะ
โดย แล้วก็เพิ่นก็ บ่มีมื้อหน้าเพิ่นก็ขึ้นไม้แล้วเพิ่นก็ถ่าสังกะสีก็ทางบ่
อืม
เบาอันนั้นบ่จัน
เอออยากมืดแน่พี่น้อง
แล้วก็ ติดภารกิจอยู่ทาง อยู่พุ่น
แม่นเพราะว่าขึ้นไป
แม่น โดย
ทั้งช่วยเหลือน้องเพิ่นอีกที่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลในตอนนี้แหละ
โดย โดย โดย
นั่นน่ะก็เป็นเคสที่เร่งด่วนเลยเอาพุ่นก่อน
โดย โดยก็ขอให้เพิ่นดีไว้เศร้าไว้เด้อบ่เสียงเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่
มื้อนี้ก็ลงมานี่แหละ เลย
โดย
อ่าเนาะยาวจักเม็ดอันนี้นะ
โดย สิบเอ็ดเมตรเฮาก็บ่เคยได้
พี่น้องไอ้โพดโพเนาะ
แม่น โดย
เจ็ดคูณสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
อันนี้น่ะเจ็ดอันนี้เนาะ
โดย
ตรงหลังคาตัวน้อยมานี่อีก
สี่เมตรบ่เพิ่นว่า
สี่
แล้วก็สี่สี่เมตรห้าเมตรห้าเมตรพุ่นเลยเฮาอ่ะ
มีครบเลยมีขอบมีอย่างเนาะจบเลย
แม่น โดย ขอบข้างหลบข้างโดย
สีเขียว
โดย ก็บ่เคยได้
โอ้
เคยอันนี้น้ำเพิ่นเคยซื้อเคยเฮ็ดน้ำเพิ่นสินะ โดย ก็บ่เคยได้จักเทื่อสินะ โดย
ถือว่าสีนี่บ่คือแต่ละหลังคาแต่ละบ้าน
แม่น
สีสีนี่ที่แตกต่างหมู่
โดยก็อยากได้สีเขียวเพราะเฮาอยู่ดงอยู่ป่าสินะก็อยากให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ
เขียว เขียวอุดมสมบูรณ์เลยเนาะ
โดย แม่น โดย
นี่แหละเนาะกล้องนี่ก็คือมืดแท้นี่พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วบ่
<laughs>
มันมืดตื่นตาเลยคือว่านะ
โดย
นะก็สิเฮิงเติบอยู่เด้นี่เนาะ หกร้อยก้อน
โดย
เพิ่นเอามาบาทเดียวเลย
ให้ดอกรถเพิ่นแห้งอยู่
นี่
<laughs>
โอ้ อ่าพอล่ามพอดีนี่บ่ข้างหรอก วันนี้อันทางช่างเพิ่นสิมามื้อเฮ็ดมื้อใดอ้าย
เฮาก็ยังบ่ฮู้สบุญก็ยังบ่ได้แจ้งมาสินะ
อ๋ อ
คันว่าสบุญ ทางชาวบุญโทรเร่งเพิ่นเพิ่นก็มาสินะโดย
เพราะว่าตอนนี้เครื่องก็มาครบแล้วเนาะมีแต่ว่ามาขึ้น
ก็ โดย โดยก็ ก็แล้วแต่เพิ่นว่างบ่ว่างสินะ
มีแต่มาขึ้นราคาก่อนนั่นแหละ
โดย แม่นเพิ่นว่าสิตีไม้พาเสลาก่อนเพิ่นว่า
ทาง โอ้
เพราะว่าสิบ่ได้เฮ็ดห้างไม้ไม้ในดงในป่ามันก็ตัดบ่ได้เพิ่นว่า
ขึ้นผาก่อนเนาะ
โดยแม่นมีแต่ว่าเพิ่นใส่พาเสลาแล้ว แล้วก็จังเพิ่นจักสิมุง ได้ยินเพิ่นเว้าจังซั่นโดย
ก็ขึ้นอยู่กับอันน่ะ
ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้มีแต่ว่า เบิ่งไปนำกันแล้วก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น สิว่าจังใดแล้วก็ทางทีมงานเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ โดย
อืมเนาะ
โดย
ก็ถือว่า ค่อยเฮ็ดค่อยไป
โดย
ถ้ามีงบก็จังไปต่อถ้าบ่มีก็ชะลอ
โดย โดย
ตามนั้นแหละเนาะ
โดย
อ่า
ก็ขอบมกขอบใจ บ่เสียงอีกเทื่อนึง โดย แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ซื้อดินบล็อกมาอ้อมเฮือน
เป็นนี่ใดทั้งน้องสาธิต
น้องสาธิตก็ไผแน่แล้ว
อื
โทรมากับปากได้ยิ้มได้แน่แล้ว
ม อ๋อใครดอกซะเนาะ
เห็นในคลิปบ่บุญก็เพิ่นหัวแล้ว โดยผูกแขนเพิ่นเมื่อคืนนี่บ่ได้ลงไปซ้ำโดย
อ๋อผูกคอต่อแขนเอิ้นขวัญเนาะมันสิเว้ากัน
แม่น ไก่ลายแล้วก็ลงไปขายไก่แล้วก็พาเอาขึ้นมาทางนี้เป็นห่วงทางนี้แน่
อืม
โดยกันทางนั้นมีหลายคนแล้วสินะมีป้ามีลุง
อืม
มีหลายคนพอเฒ่าไม่เฒ่าสินะเฮาก็ มีแต่ลูกอยู่สินะเอาพาขึ้นมาทั้งพี่ก่อน หน่อย ทางเฮือนทางชาติก็
แม่น เนาะ
นี่แหละเป็นห่วงเครื่องห่วงของนี่แหละ
มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
โดย แม่น
อืม
ไกลเด้ยนะมันนี่แหละ
อันข้างหลังนี่ก็เนาะเป็นคู่เลยเนาะ
โดย แม่นปลูกไว้แล้วแต่ก็หมักแตงหมักทั่ว
ปลูกอย่างแน่นะ
แล้วก็ หมักสลีพอให้ได้ลูกกิน
อ
ทีมืงานมากแต่พอได้บิดสินะ
ม
ก็มีแต่
ยามเวียกมันหลายอันนี้มันบ่มีเวียก
ต่อน้ำไปหั่นแล้วก็เอาขึ้นแท่งฮดบาดนี้
อ๋อแทงน้ำนั่นคือตอนที่ย่อขึ้นเอาพ่วงไปตอนนั้นเนาะ
แม่น โดยแม่น ต่อไปหั่นเอาตัวโยแก่ไปน้ำมันนั่นแหละ ก็มีเงินก็ หาซื้อเล็กๆน้อยๆก็ซื้อมาใช้เล็กๆน้อยๆสินะ เฮาก็ซื้อตัวโยมาสองอันมื้อเช้านี่ซื้อท่อเพิ่นมาไว้สองอัน มือนี่อีกมือไปนี่ก็ซื้อไว้สองอัน
อืม
พอได้ต่อข่วงไว้น้ำมันนั่นแหละ
นะเดี๋ยวจังค่อยขยับขยายเนาะเฮ็ดทีละอย่างเฮ็ดเป็นทีละขั้นตอน
โดย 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 แม่น
บ่ต้องรีบ
โดย
เนาะเอาต่อจุดสำคัญที่สุดก่อน
โดย ก็คือเพื่อนนี่แหละ
อ่าของ
โดย
ของปลูกของพังก็
โดย
เอาทีละอย่างก่อนแต่ว่ากกม่วงบ่เสียงนั่น
ย่าน
หาคอกเด้อหาไม้ตัดมาลงเอาเพราะเพราะว่ามันสิมันสิเหี่ยวมันสิตายก่อนได
โดย บ่เฮาสิใส่ฝุ่นเมี้ยนมื้อแลงนี่ เหี่ยวแล้วเทื่อนึงแล้วเฮาหดน้ำหดน้ำเลย
อืมไม่ได้ว่ามันดูแล
ฝุ่นมันเบิดแล้วเฮาสิเอาฝุ่นเสอะใส่มื้อแลงสินะและ เฮาสิขันในนี่นะขันเพิ่นมุงแล้วแล้วเฮาสิขันในเสานี่ไปหั่น แต่ทางนั้นก็ขันนะฮะ
บ่ให้แบ้มาพี่
แม่นบ่แม่บ่พี่มันจะไล่อ้อมของพุ่นเลย
อ๋อ อืมๆแม่นนั่นแหละเนาะ
ทางนี้ก็ตันนะฮะ คือเข้าบ่ได้เลยนะนั่นนี่ฮะ มีแต่ว่าให้มันเป็นหมักหมองไม้นะมันนี่ ปลูกเลาะนะมันนี่แหละเลาะเกี่ยวไปหั่น ให้มันใหญ่วิทย์ เพียงหัวเพียงหยังจัง ปล่อยมันเข้ามาบัดนี้ จังสิได้
อ่ะจังค่อย
คันว่าเฮาปลูกทิ่มไว้โลดนี่คือนั่นแหละเดี๋ยวหากระโปงของบ่บุญกะ หากระโปงขึ้นมาแตกยอดขึ้นมาเลยฮะ เปิดไปจ้องกินในทางข้างผู้จกกิน
ต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก่อนเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นเข้าบ่ได้แล้วก็ เฮาก็บ่เสียดายเครื่องเสียดายของนะ
อืม
เฮาปลูกเฮาก็สิได้กินแบบนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวจังค่อยว่ากันซะเนาะ
โดย โดย
เด้ออ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทางดินเพิ่นก่อนพี่น้อย
โดย ดินบล็อกเพิ่นก็แน่นหนาคัก
เน้นบ่เน้นก็ก้อน สามพันห้าร้อย พุ่นแล้ว
<laughs> สมราคา
เน้นอยู่บ่ <laughs> โหดอยู่ไดเออ
สมราคาเลย โดย
ต่อที่ใดก็บ่หลุดกักแน่เต็มอยู่
<laughs> เพิ่นเฮ็ดมาตรฐาน
<laughs> ตาม ตามคุณภาพได้
แม่น
อ่าสัมผัสเบิ่งก็ได้
โดย
ก้อนละเจ็ดกิโล
โดยอ๋อ
อืมจักชำไรแล้วตัวตัวที่เฮาเอาที่ผ่านมาน่ะเต็มที่ในประมาณสี่
โอ้ โดย สี่โล
สี่นี่ก็สุดละอันนี้เจ็ดกิโล
ตัวนี้เจ็ดโลป่ะ
อืม
โตนกัน
หน้าสิบแปด
แม่นแล้วก็หนาใหญ่อีก
โดย อ่าโดย
หนาใหญ่แล้วก็แข้งหกนะ
แข้งหก
โดย
อืม
ก็ปริปริมาณมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ
ขึ้น แม่นขึ้นอยู่ตามขนาดตามไส้
โดย แม่น
ราคาก็เลยเพิ่ม
โดย แงะก็บ่ได้แตกเนาะ เนาะ
โอ้ตกลงหลายก้อนแล้วบ่ได้แตกง่ายเลย
คักอยู่ มาโธ่
ยอมรับอยู่
<laughs>
<laughs> อ่ะใส่เดียวไปเชียงไปเอาบินมาก่อนเนาะ
โดย
ถ่ายอยู่นี่แป๊บนึง
หมกขอบใจหลายบ่เสียง
อ่ะกลับมาต่อกันบัดนี้พี่น้อย
โดย
อ่ามีแต่ว่าบ่เชียงสิจ่าย เงินให้เพิ่นก่อนเนาะสิได้เดินทางพี่น้องในค่ำมื้อเราสิไปต่อ
โดย โดย
อ่าไปหาทางน้องเบิ้ลอยู่ทางโรงเรียนอีกพี่น้อย
โดย
หาโมงปลายเลยเนาะ
ก็ขอบมกขอบใจหลายๆ
กระทันอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน
โดย
อ่ะก้อนละ สามพันห้าร้อย
โดย
เนาะห้าร้อยกีบรวมมาเลยหกร้อยก้อนก็
โดย โดย
อ่าสองล้านหนึ่งแสนกีบ
โดย
เนาะอ่ะนะบิน
ก็ขอบมกขอบใจทางว่า เสียงหลายๆ ซื้อดินบล็อกมาให้ก่อเฮือนก่อซ่านได้อยู่ได้เช่าแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น โดย
อ่ะเดี๋ยวอันน่ะมอบเงินให้ทางอันเจ้าของดินบล็อกเพิ่นอ่ะ
โอ้ยดีใจเด้ โดย โอ้ยขอบมกขอบใจทางบ่เสียงเด้อแล้วก็ขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อก้อนดินบล็อก
อ่ะเดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นเช็คก่อนเนาะเดี๋ยวจังสุดท้ายจังขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย เออ โดย โดย
นับเบิ่งก่อนเด้อเฮายันบ่พอ โอเคเนาะโดย เจ้า โดยโดย
<laughs>
นะเพิ่มเติมจังไรกะห้านเพิ่นมีครบไปเลย
โดย
เนาะในราคานี่จังคุยกันอีกรอบนึง
โดย
มีหยังมีครบไปเลยมัน เนาะ อ่ะนี่ก็เธอสิเอาลงแล้วนี่ก็ยังคำเติบผู้แล้วนี่เนาะ <laughs> หกร้อยก้อนหนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม ฮะมีแต่ว่าอันเดียวให้อันอ้ายนั่งลงนี่ก่อนก็ได้เนาะจากดินบล็อกนั่นแหละจัง
โดย โดย โดย
อุ่นแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ฮ้อนก็อดเอาเลย <laughs> อ่ะมีแต่สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ให้ทางพ่อน้องอึ้ง
<laughs> โดย โดย
ฝากขอบคุญขอบคุณทางพี่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นอยากร่วมทำบุญกับครอบครัวของอ้าย
โดย
เรื่องดินบล็อกนี่แหละ
โดย
อ่าเพิ่นชื่อพี่จอย
โดย
อยู่ทางฝั่งไทย
โดย
เนาะ อ่าจำนวนหกร้อยก้อนเป็นเงินกับ
โดย
สองล้านหนึ่งแสนกีบเป็นเงินไทยประมาณสี่พันบาทนี่แหละเนาะ
โดย โดย
อ่าฝากขอบคุญขอบคุณให้ทางพี่เพิ่นนะครับได้ฮู้แน่เนาะ
โดยขอบบุญขอบคุณทางไอ้จอยเด้อ ได้ฝากเงินมา สี่พัน บาทซื้อดินบล็อก โดยหกร้อยก้อนขอบมุกขอบใจหลาย ที่ได้ ซื้อดินบล็อกมาก่อเฮือนก่อซ่านให้น้องอึ่งน้องก้อยแล้วก็ครอบครัวผู้ค้า ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ โดยสุขภาพเข้มแข็ง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อไอ้จอยเอ้ย ร่ำรวยเงินทองเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเด้อไหลออกมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งโดยสาธุโดย
ไปบัดนี้บ่เชียงเดินทางก่อนเด้อบัดนี้มีแต่ว่าพุ่นละเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งใหม่
โดย บ่าวเชียงก็เดินทางปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง โดยให้ร่ำรวยเงินทองคือการ เฮงๆรวยๆโดย
เนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
โดย ก็ในหน้าที่เวียกการงานก็ ขอให้ ลุล่วงไปด้วยดีเด้อบ่าวเชียงเอ้ยโดย
เนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะ
ขอบมุกขอบใจทางบ่าวเชียงหลายๆโดยเดินทางปลอดภัยเด้อสวัสดิภาพเด้อบ่าวเชียงเอ้ยโดยสาธุโดย
โดยเจ้าเนาะอ่ะจะได้สบายดีเนาะ
สบายด
อ่ะมีแต่ว่าให้อ้ายกะเบิ่งแยงซอยเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อตอนเพิ่นแล้วเพิ่นแหละบ่เชียงสิเดินทางกลับก่อนได้บัดนี้เด้อ
ีโดย โดย โดย โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆโดย
โดยโดย อ่าสบายดีเนาะ
สาธุโดย
โดย
โดย
อ่ามีมีหยังเพิ่มเติมที่อันน่ะติดต่อหรอกเนาะเพราะว่าฮู้อันน่ะหม่องเฮ็ดเยอะเนาะ
โดย
โดยโดย
โทรหารถเดี๋ยวแล่นมาบ่ยากดอก
โดย <laughs> อ่ะมานี่เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้อย เนาะ พุ่นละหลังจากเอาลงแล้วพุ่นละจังมาเบิ่งน้ำกันอีกเนาะว่าสิ อ่า หลายส่ำใดพี่น้อยเพราะว่าขนาดดินบล็อกเพิ่นนี่ก็ ห้าสิบแปด แข้งหก เนาะถือว่าใหญ่พี่น้อยอ่าน้ำหนักนี่เจ็ดกิโลว่าซั่นพี่น้องเนาะก็ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่เคยมอบมาสำหรับทางดินบล็อกพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเนาะบ่เสียงก็นับเป็นสะพานบุญให้ทางพี่จอยพี่น้อยและพี่น้องครอบครัวของพี่เพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้อย เนาะสำหรับบ่เสียงในนามสะพานบุญเด้อเนาะก็ขอให้ทางพี่จอยและพี่น้องครอบครัว ให้จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะอ่าพี่กะทานมาสำนี้ก็ขอให้กลับไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะให้มีแต่สุขกายสบายใจเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี กันไปเบิดสุขุสู่คนแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเนาะสบายดี
ตีมันหนัก